กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่าจากเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปเปิดตำนานเมืองศรีเทพ มรดกโลกล่าสุดของไทย ตำนานเมืองเทวดากับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ วันที่ 19 กันยายน 2566 ที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลก ให้การรับรองโบราณสถาน เมืองโบราณศรีเทพ หรือที่เรียกสั้นๆว่าเมืองศรีเทพ ซึ่งปัจจุบันคืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ในการประชุมสมัยสามัญครั้งที่ 45 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-25 กันยายน 2566 ที่กรุงริยาด ประเทศซาอุดีอาระเบีย โบราณสถานเมืองศรีเทพ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ คือหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า ณ ที่แห่งนี้ ครั้งหนึ่งเคยมีมนุษย์อาศัยอยู่ มีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก มีการตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ อีกทั้งโบราณสถานแห่งนี้ ยังสะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของวัฒนธรรม ทวารวดี และเขมรตามลำดับ ก่อนที่จะถูกปล่อยทิ้งรกร้างให้ถูกลืมเลือนไปในที่สุด พุทธศักราช 2447 สมเด็จพระเจ้าบรวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ครั้งดำรงตำแหน่งเสนาบดี กระทรวงมหาดไทย ได้ทรงค้นพบเมืองโบราณแห่งนี้ พระองค์ได้ค้นพบทำเนียบเก่า ที่บอกรายชื่อหัวเมือง และมีชื่อเมืองศรีเทพ แต่ไม่มีผู้ใดรู้ว่าเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ใด ต่อมาพระองค์ทรงค้นพบสมุดดำเล่มหนึ่ง กล่าวถึงการให้คนเชิญตราสาร ไปบอกข่าวการสิ้นพระชนม์ของรัชกาลที่สองไปตามหัวเมืองต่างๆ และมีอยู่เส้นหนึ่ง ไปทางเมืองสระบุรี เมืองชัยบาดาล เมืองศรีเทพ เมืองเพชรบูรณ์ จึงตั้งสมมติฐานว่า เมืองศรีเทพน่าจะตั้งอยู่ในลำน้ำป่าสัก เมื่อเสด็จตรวจราชการมณฑลเพชรบูรณ์ ได้จัดหาผู้ชำนาญพื้นที่ เพื่อที่จะสอบถามว่ามีเมืองโบราณอยู่ใกล้ลำน้ำป่าสักที่ไหนบ้าง และถามไถ่จากชาวบ้านในพื้นที่ที่ออกมาต้อนรับว่า ละแวกนี้มีเมืองโบราณอยู่หรือไม่ และได้ทำการค้นหาอย่างจริงจัง ในที่สุดก็ค้นพบเมืองโบราณแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ใกล้กับลำน้ำป่าสัก และทรงเรียกเมืองนี้ว่า เมืองศรีเทพ เมืองโบราณแห่งนี้มีลักษณะเป็นเมืองซ้อนเมือง แล้วมีเนินสูงขึ้นล้อมรอบ คล้ายเป็นกำแพงเมือง ด้านนอกของเนินดิน เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง การขุดค้นเมืองโบราณแห่งนี้ เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2521 โดยกรมศิลปากร และเป็นที่น่าแปลกใจของกรมศิลปากรว่า ภายในพื้นที่บริเวณเขตเมืองโบราณ ไม่มีชาวบ้านคนไหนเข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่ภายในเมืองโบราณเลย แต่กลับสร้างบ้านและตั้งถิ่นฐานอยู่รอบนอกเขตเมืองโบราณเท่านั้น ชาวบ้านเล่าว่า พื้นที่ดังกล่าวมีความเชื่อว่า เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่อยู่ของเทพเทวดา เมืองโบราณแห่งนี้ เทพเทวดาได้สร้างเอาไว้ ก่อนจะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ ในสมัยก่อนจึงไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัย และมีความเชื่อว่าหากใครเข้าไปอยู่ในพื้นที่เมืองโบราณแห่งนี้ ก็จะเกิดอาเพศกับตนเองและครอบครัว บางคนอาจล้มป่วยโดยไม่มีสาเหตุ บางคนถึงขั้นเสียสติ เมื่อเข้าไปอยู่อาศัยภายในสถานที่แห่งนี้ ชาวบ้านในพื้นที่ทำได้แค่เพียงอาศัยพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ประกอบอาชีพเท่านั้น ในสมัยก่อนก็มีการประกอบอาชีพเกษตรกร ล่าสัตว์ และเก็บของป่า ด้านพิธีกรรมและความเชื่อ สมัยก่อน ชาวบ้านมักจะกราบไหว้และนำเครื่องเซ่นไปไหว้ศาล ซึ่งตั้งบริเวณเนินดิน ขอบพื้นที่เมืองโบราณ หรือเนินที่กรมศิลปากรเชื่อว่า น่าจะเป็นกำแพงเมือง หลังจากที่เมืองโบราณ เปลี่ยนเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ทางอุทยานได้อัญเชิญศาลแห่งนี้ลงมาไว้ด้านล่าง โดยเทวรูปที่ประดิษฐานอยู่ภายในศาล ชาวบ้านเรียกขานกันว่า เจ้าพ่อศรีเทพ และหลังจากย้ายศาลลงมาทางอุทยาน ก็ได้เข้ามาควบคุมดูแลพื้นที่บริเวณศาล จุดนี้ทำให้การเข้ามากราบไหว้ศาลของชาวบ้าน เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไป คือชาวบ้านเลิกนำของเซ่นเข้ามากราบไหว้ศาล แต่ยังจุดธูปเทียนอยู่ และส่วนใหญ่ ชาวบ้านจะนำอาหารมาเซ่นไหว้ศาล ในวันที่อุทยานจัดงานบวงสรวงขึ้น ซึ่งตรงกับวันขึ้น3ค่ำเดือน3จึงกลายเป็นงานประจำปีในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่า ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เขตเมืองโบราณ ไม่กล้าแม้จะเข้าไปอยู่อาศัย ซึ่งชาวบ้านทุกคนให้ความสำคัญและเคารพในพื้นที่เมืองโบราณ ไม่ได้เป็นเพียงโบราณสถานเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจที่ชาวบ้านต้องการรักษาภาพลักษณ์และอนุรักษ์ไม่ให้พื้นที่เมืองโบราณนี้ ไม่ถูกทำลายจากบุคคลภายนอก พระวิษณุพระกฤษณะ เทวรูปองค์สำคัญเมืองโบราณศรีเทพ ในช่วงแรก ยอสเซเด นักประวัติศาสตร์โบราณคดีผู้เชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สันนิษฐานว่า เทวรูปสี่องค์นี้ น่าจะเป็นประติมากรรมแบบฟูนัน ช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ต่อมา ลอเรนพันเมอร์บลิก นักการทูตและนักวิจัยอิสระ ผู้สนใจประวัติศาสตร์เขมรโบราณโต้แย้งว่า เป็นไปไม่ได้ที่เทวรูปเหล่านี้จะเป็นประติมากรรมแบบฟูนัน เพราะจากหลักฐานแล้ว ศรีเทพมีปัญหาด้านความสัมพันธ์แถบลุ่มแม่น้ำมูล และเชื่อมโยงกับเจนละเป็นส่วนใหญ่ บลิกยังให้ความเห็นอีกว่า ประติมากรรมพระวิษณุที่เมืองศรีเทพ เทียบเคียงกับประติมากรรมพระหริหระ จากปราสาทอันเดต พระพุทธรูปที่อังกอร์โบเร ในศิลปะแบบไพรกะเมง ช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ด้านศาสตราจารย์ซองบัวเซอริเย นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสกล่าวว่า เทวรูปนี้น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะทวารวดี ศิลปะศรีวิชัย และศิลปะลพบุรี และคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 12 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 14 นอกจากนี้ยังมีนักวิชาการคนอื่นๆ เสนอแนวคิดของตนเองอีกมากมาย แม้จะไม่เป็นที่แน่ชัดว่า พระวิษณุในเมืองศรีเทพมีจุดเริ่มต้นช่วงใด แต่หลายคนคาดว่าน่าจะเป็นช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 รูปลักษณะพระวิษณุ พระกฤษณะ4องค์ที่เมืองศรีเทพ องค์แรกเป็นเทวรูปแบบประทับยืน เอียงกายแบบตรีพัง หรือยืนเอียงสะโพก มีสี่กร สวมหมวกทรงกระบอก นุ่งสมพศสั้นบางแนบเนื้อ ส่วนพระกรที่แยกออกมาจากกายทั้งสี่ไม่สามารถระบุได้ว่าสิ่งที่ถืออยู่ในพระหัตถ์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เนื่องจากเทวรูปมีส่วนที่เสียหาย แต่เมื่อเทียบเคียงกับลักษณะพระวิษณุที่มีลักษณะคล้ายกันบนแผ่นทองดุนนูน ในพิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอน ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็คาดได้ว่าพระหัตถ์ของพระองค์น่าจะถือจากสังคทา และดอกบัว องค์ที่สองเทวรูปประทับยืนตรีพัง มีรูปร่างเหมือนองค์แรก สวมหมวกทรงกระบอกกลม รวมทั้งยังมีสี่กรเช่นเดียวกัน องค์ที่สามเทวรูปประทับยืนตรีพัง มีสองกร นุ่งสมพศสั้นบางแนบเนื้อ แต่ไม่สวมหมวกทรงกระบอก พระเกศาหยักศกลอนมาถึงต้นคอ ส่วนพระบาทและพระกรชำรุดหักหายไป คาดว่าท่อนแขนที่หายไปนั้น หากสังเกตด้านซ้ายจะเห็นว่ามีท่ายกแขนขึ้น ซึ่งเหมือนกับพระกฤษณะโควัฒนะที่วัดเกาะ ประเทศกัมพูชา ในศิลปะแบบพนมดา องค์ที่สี่เทวรูปประทับยืนตรีพัง มีสองกร นุ่งผ้าสมพศสั้นบางแนบเนื้อเช่นกัน มีลักษณะไหล่ซ้ายยกขึ้นเกือบชิด เทียบได้กับเทวรูปพระกฤษณะโควัตจากวัดเกาะ ประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นศิลปะแบบพนมดา แต่ที่แปลกไปและไม่พบในวัดเกาะคือ ใส่หมวกทรงกระบอกแปดเหลี่ยม และนี่คือเรื่องราวสาระดีๆที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาศิลปะแม็ก .com